ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคน เป็นจังไดน้อนะครับหวยลาวเฮาได้บ่เมื่อคืน อ่าผู้ใดก็มีนะครับผู้บ่ได้ก็มีผู้บ่มีหม่องซื้อก็มีนะครับ ก็เข้านะครับหวยลาวก็ได้ ลงให้ อ่าสิบสองตัวเป็นเลขสิบสองตัวแต่ว่าเน้นให้สามชุดมาชุดเน้นนะครับสามชุดมาชุดเน้น ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสิบสองอ่าลงให้สิบสองก็ เพราะว่า <coughs> เป็นเลขกันนะครับแต่จริงๆแล้วก็ แค่สามชุดนะ อ่ามาว่ากันถึงหวย รัฐบาลนะครับหวยใหญ่ จริงๆแล้วนะครับสูตรนี้มันก็เป็นเด่นบน สิบหน่วยนะครับ คล้ายๆกับสูตรที่ผมลงไปให้ อ่าสูตรแรกนะครับเป็นเด่นบนสิบหน่วยคือกันตัวนี้ก็ได้ แต่ว่า อ่า มันมีหลุดไปหลักร้อยอยู่สองงวดมั้งเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับเนี่ยตำแหน่งไม่เป็นตำแหน่งดอก ตัวเลขนะครับใส่แค่สองตำแหน่งบวกกันแต่ว่าอีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ย ให้บวกกันสามข้างนะครับก็เลยเป็นสองบวกเจ็ดบวกเจ็ดบวกเจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามผมเอาไว้ตรงกลางเด้อเพิ่มหนึ่งลดหนึ่งนะสูตรผมนี่ส่วนมากสิเพิ่มหนึ่งลดหนึ่งนะครับ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสองเป็นสาม เพิ่มเป็นสี่ลดเป็นสองได้สอง สาม สี่ออกเจ็ด ศูนย์ สามนะครับ สาม มาที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบได้เลขศูนย์ ศูนย์อยู่ตรงกลางนะครับเพิ่มเป็นหนึ่งลดเป็นเก้าได้เก้า ศูนย์ หนึ่งออกหก หก เก้านะครับ มันก็เป็นสูตรเก่านั่นแหละ นะแต่ผมเขียนขึ้นมาใหม่นะอธิบายให้พี่น้องฟัง นะครับ มาหลักหน่วยนะ อ่าสองคูณสามเท่ากับหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้า ห้าเพิ่มเป็นหกลดเป็นสี่ได้สี่ ห้า หกออกหนึ่ง ศูนย์ หกนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ สามอ่าหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหกเป็นเก้า เก้าเพิ่มเป็นสิบลดเป็นแปดได้แปดเก้าศูนย์ออกหนึ่งศูนย์หก ศูนย์ มาที่ตำแหน่งหลักสิบนะครับ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเลขเจ็ด เจ็ด เพื่อเป็นแปดลดก็เป็นหกนะครับได้หก เจ็ด แปดออกเจ็ด แปด เก้า อ่าแปด มาที่ตำแหน่งหลักสิบนะครับแปดเท่านี้ก็ได้มาหลักสิบ หรือว่าสิเอาเจ็ดมาหลักร้อยนำก็ได้แต่ว่าเราหาแค่สิบกับหน่วยนะครับ อ่า เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งหนึ่งบวกเก้าเป็นสิบได้เลขศูนย์ ศูนย์เพิ่มเป็นหนึ่งลดเป็นเก้านะครับได้เก้าศูนย์หนึ่งออกแปดศูนย์ห้าศูนย์มาที่ตำแหน่งหลักสิบ มันมาหลักหน่วยสามงวดนะครับมาหลักสิบสามงวด ต่อไปนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกห้าเท่ากับเลขแปด แปดเพิ่มเป็นเก้า ลดเป็นเจ็ดนะครับได้เจ็ดแปดเก้า ออกศูนย์เก้าสามนะครับเก้า หลักสิบ นะ อ่า อันนี้ เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดได้เลขเจ็ดเจ็ดบวกสามเป็นสิบได้เลขศูนย์ ศูนย์เพิ่มเป็นหนึ่งลดเป็นเก้าได้เก้าศูนย์หนึ่งออกหนึ่งเก้าหกนะครับเก้า ตำแหน่งหลักสิบ ต่อไปนะครับ ศูนย์บวกกันสามครั้งก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก หกเพิ่มเป็นเจ็ดลดเป็นห้าได้ห้าหกเจ็ดนะครับห้าหกเจ็ดออกที่ ห้าหนึ่งเก้า เริ่มต้นปีใหม่ได้นี่เออ <laughs> เริ่มต้นปีใหม่ที่ออกห้าหนึ่งเก้า นี่ ความเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงของมันห้านะครับไปที่ตำแหน่งหลักร้อยนะเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งไปก่อน เดี๋ยวผมจะอธิบายฟังทีหลังนะครับ อ่า สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง เพิ่มเป็นสองลดเป็นศูนย์ได้ศูนย์หนึ่งสอง ออกที่สี่หนึ่งหนึ่งนะครับ มันมาสิบหน่วยเพราะว่ามันเลขเบิ้ลเนาะเอาเอาใส่หลักหลายเดีย หลักสิบแล้วกันเอา หลักสิบหลักหน่วยมันนั่นแหละ มันมาหลักหน่วยสามงวดไหมแล้วก็ที่เหลือมันมาหลักสิบเนาะขอใส่หลักสิบ อ่า หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่เพิ่มเป็นห้าลดเป็นสามได้สามสี่ห้านะครับ สี่หนึ่งเจ็ดไปหลักร้อยสองงวด ก็คือเลข ตัวนี้ นะครับ ต่อไปนะครับ หกหนึ่งหก หกสองสิบสอง หกสามสิบแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้าได้เลขห้า ห้าเพิ่มเป็นหกลดเป็นสี่ได้สี่ห้าหก ออกที่ หกห้าสองนะครับห้า มาตำแหน่งหลักสิบ อันนี้ ต่อไปนะครับห้าหนึ่งห้า ห้าสองสิบห้าสามสิบห้าได้สิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดได้เลขเจ็ดเพิ่มเป็นแปดลดเป็นหกได้หกเจ็ดแปด อ่าเจ็ด มาหลักสิบนะครับแปดไปหลักร้อย อ่าห้ามาหลักสิบหกไปหลักร้อยนะมันมานำกันสองงวด <coughs> วันนี้ รู้สึกว่าสิรุดมั้ง สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปดสี่สามสิบสองได้เลขสองสองบวกสามเป็นห้าได้ห้าหก นะครับห้าเพิ่มเป็นหกลดเป็นสี่ได้สี่ห้าหกออกศูนย์เก้าเจ็ด หลุด อืม อ่างวดต่อไปนะครับ หนึ่ง บวกหนึ่งเป็นสองสองบวกหนึ่งเป็นสามสามไปบวกเจ็ดเท่ากับเลขสิบได้เลขศูนย์ศูนย์เพิ่มเป็นหนึ่งลดเป็นเก้าได้เก้าศูนย์หนึ่ง ออกที่เก้า ศูนย์หก มันสิมาน้ำกันไหมมันมาอัน เอาศูนย์นะครับมาหลักสิบแต่เก้า เก้ามันก็ไปหลักร้อยนะ มันจะมีอยู่สองงวดนะครับเนี่ย หากับหก ออกหกหาสอง หกไปหลักร้อย เจ็ดกับแปด ออกแปดเจ็ดสาม แปด ไปหลักร้อยคือกันวันนี้คือกันนี่เก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์มาหลักสิบนะครับ เก้ามันไปหลักร้อย วันนี้นะครับสามสี่ห้านะ หกบวกหกบวกหก นะครับหกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่ได้เลขสี่เพิ่มเป็นห้าลดเป็นสามได้สามสี่ห้านะครับสามสี่ห้า อ่าเป็นไปได้บ่ นะครับว่าสี่ สี่นี่สีมาหลักสิบบ่ หรือสี่จะมาหลักส่วนมากมันที่เป็นหลักสิบนะสี่ไปหลักสิบแล้วห้าไปหลักร้อย นะ แต่ ผมก็ลงให้แล้วล่ะมันได้สามสี่ห้าเนาะอันนี้ตำแหน่งที่ผมใส่ก็ได้หน่วยบนนะครับ บวกกับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งสามครั้งนี่ผมเขียนไว้นี่หน่วยบนบวกกับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งสามครั้ง <coughs> ก็คือตัวนี้นะครับหน่วยบนคือเลขหกนี่มันจะได้หกบวกหกบวกหก อันนี้บวกกันสามครั้งแล้วก็มาบวกหน่วยบนนะครับมันจะได้หกหกสี่ตัวนะ อ่าเดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งก่อน ปึ๊บ ก่อนหน้านั้นมันจะเป็น เจ็ดบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะ เห็นไหมเจ็ดบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่ง แล้วก็เป็นสามบวกสี่บวกสี่ สามคือตัวนี้นะครับเนี่ยสามบวกสี่บวกสี่บวกสี่ เนี่ยเอาตัวเนี้ยบวกกันสามครั้งก่อน นะครับนี่ เออแล้วก็มาบวกอ่าหลักหน่วยบนนะครับ คือมีเดี๋ยวพี่น้องเขียนสองบวกห้าบวกห้าบวกห้าก็คือ ตัวนี้นะครับนี่สองบวกห้าบวกห้าเห็นบ่แต่มันก็รุดนะงวดออกศูนย์เก้าเจ็ดมันไปบ่ถึงนะครับ แล้วมันก็กลับมาเข้าแล้วมัน อ่ะ มันจะเข้าหลักหน่วยแค่หนึ่งงวดสองงวดสามงวดนะครับเข้าหลักหน่วยสามงวด ทีนี้ที่เหลือมันจะเป็นหลักสิบสิบสิบหลักสิบหลักสิบ แล้วมันนี้ไปหลักร้อย เริ่มต้นปีใหม่มันนี้ไปหลักร้อยนะครับเป็นห้าหนึ่งเก้านะ แล้วก็มาหลักสิบกับหลักหน่วยของมันละหลักสิบนะ มันจะมาส่วนมากมันจะมาหลักสิบอ่าสามสี่ห้าสี่ มันไปหลักร้อยสองงวดนะครับ ทีนี้ <coughs> มันได้สี่ห้าหกสี่ห้าหก ห้ามันมาหลักสิบแล้วหกมันไปหลักร้อยนะครับ แล้วก็มาเข้าหลักสิบตัวเดียวก็คือเลขเจ็ด แล้วหลุดไปแล้วก็กลับมาเข้าที่เก้าศูนย์หก อ่า เก้า ไปหลักร้อย ศูนย์มาหลักสิบงวดนี้ได้สามสี่ห้านะ หลักร้อย เดี๋ยวผมก็สิลงให้อยู่นะหลักร้อยแต่ทีนี้ว่าสามสี่ห้านะครับ ไอ้เจ้าสามสี่ห้าเนี่ยมันมาตรงกับหลักหน่วย หลักหน่วยที่ผมลงให้นะครับ เลขล่าง เป็นสิบหน่วย ไอ้สูตรเนี้ยที่หกเจ็ดแปดเนี่ยมาสิบหน่วยเท่านั้นนะครับ มันบอมันบ่เคยหนีไปหลักร้อยจักทีไอ้หกเจ็ดแปดเนี่ยนะ แล้วทีนี้ว่า หลักหน่วยบนนะครับที่ผมลงให้ นี่หลักหน่วยบนนะครับ มันจะเข้าหลักหน่วยนะหลักหน่วยโดยตรงก็คือปึ๊บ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 มานะได้เก้าก็ออกเก้าหนึ่งออกหนึ่งเจ็ดมาเจ็ดนะครับสองก็มาสองสามมาสาม อ่าเจ็ดมาเจ็ดงวดนี้งวดที่ผ่านมาบางหันนะมันเป็นเก้าศูนย์หกนะ มันมันไปหลักร้อยทีนี้ว่างวดที่ถึงนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าทีนี้ว่าสามสี่ห้าเนี่ย มันสิอยู่หลักหน่วยโดยตรงของมันนะครับผมก็เลยจับให้เป็น เนี่ย เอาเหตุออกมาอันนี้สูตรหนึ่งต่างหากนะมันได้สามสี่ห้าที่เรียกว่ามันมาชนกับสูตรหลักหน่วยนะครับสามสี่ห้าผมก็เลยจับให้เป็น สามหางนี้นะครับเนี่ย หกสามหกสี่หกห้าเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าคือตัวเด่นไอ้พวกเนี้ยผมกันไว้เฉยๆนะครับผมกันไว้ แต่ว่าซื้อเลขให้กลับน้ำนะครับเพราะว่าสูตร พี่น้องก็เห็นละเมื่อกี้นี่ บางสูตร <coughs> สองสูตรอะขอให้มันมาสิบหน่วยนะพี่น้องก็ต้องกลับน้ำนะครับนี่ สามหางหนึ่งไอ้หกหางหนึ่งนะครับ หกหาง แต่ว่าผมมั่นใจว่าถ้าเกิดมาผมคิดว่ามันน่าจะมาหลักหน่วยนะไอ้สามสี่ห้าเนี่ย นะครับสามสี่ห้าน่าจะมาหลักหน่วย เพราะมันเป็นตรงกับสูตรหลักหน่วยโดยตรงนะครับ แล้วหลักร้อยนี่ก็ มีคือกันเด้ งวดนี้ หลักร้อยนี่รู้สึกว่าจะเป็น สามสี่ห้าหกเจ็ดและก็แปดปกติมันจะเป็นเลขหาตัวนะแต่อันเนี้ย ปรับเป็นหกตัวนี่จังไดก็บ่หลุดนะครับเดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง หกตัว หลักร้อยหกตัวเอามาจับใส่นี่จับเราได้จักชุดก็จังว่ากันไป นะ อ่าหรือว่าพี่พี่น้องไปส่วนกับหลักร้อยท่านอื่นนะครับ แต่เลขวิ่งนะครับ วิ่งศูนย์กับห้า เนี่ย แต่เลข <coughs> วิ่งมันได้ศูนย์กับห้า เพราะฉะนั้นห้าผมคิดว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงนะสี่กับห้านี่เปอร์เซ็นต์สูงกว่ากว่าตัวอื่นนะครับ หลักร้อยก็คือสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะเดี๋ยวผมจะจับเป็นเป็นคู่โต๊ด ให้นะครับ ว่ามันจะจับเป็นคู่โต๊ดดอก เอาแบบตรงเลยล่ะผมคิดว่านะ ก็คือ หก สามตัวเก้านั่นละ หก สี่ หก ห้านะครับ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้านะครับเป็นเลขบน นี่หลักร้อยหาใส่เอง นะ แต่ส่วนตัวนะครับ ไอ้ศูนย์นี่ ผมเห็นแล้วมันบ่อยู่ในสูตรนะแต่ว่ามันมันไปติดเลขวิ่งนะครับ ห้านี่มันไปติดอยู่หลักหน่วยอยู่แล้วหรือว่าห้าจะมาหลักร้อย นะครับเดี๋ยวจังว่ากันนะ x สาม x สี่ x ห้า แต่สูตรเด่นมันได้หก เจ็ด แปดแต่แปดผมตัดออกผมว่าแปด แปดกับห้าดับหลักสิบนะครับ เพราะฉะนั้นนะ หลักร้อยนี่ หาใจหรือว่าศูนย์บ่ อันนี้ผมเติมเรียนๆนะอย่าไปเอากับผมนะ เป็นจังซี่บ่ศูนย์หกสามบ่ แต่ว่าส่วนตัวนี้ ผมชอบแบบนี้เด้ ที่ชอบนะอันนี้ผมเติมเรียนเด้อ อืม เจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ดห้า ผมคิดว่ามันน่าจะ ส่วนตัวดอกว่านะครับ หรือว่ามันอาจจะเป็นเลี่ยงก็ได้นะครับ เลี่ยงมันกับบ่ได้เลี่ยงถึงว่า อ่า จังใดล่ะมันบ่ได้เลี่ยงแบบอันนั้นเต็มที่ แปดเจ็ดสาม แปดเจ็ดสี่ แปดเจ็ดห้านะ หรือว่าหกเจ็ดสาม หกเจ็ดสี่ หกเจ็ดห้านะครับเลขมันอาจจะประมาณนี้ที่แน่ๆนะครับสองตัวก็คือ หายไปแล้วหก หกชุดนี้นะครับ เน้นเลยหกชุดไปกลับนะแต่ผมคิดว่าน่าจะออกตรงนะก็ต้องอ่าซื้อเลขก็ต้องกลับไว้บ้าง นะครับอันนี้ผมลงให้เบิ่งเบิดอ่า บางทีผมก็ย่านผมตัดเลขผิดคือกันนะครับกลัวมันตัดเลขผิดนะ บางท่านก็อาจจะสอบผิดเลย แปดสามสามแปดยังก็ว่าไปนะครับแต่ว่า หายนี่ละหกหางนะครับหกสามหกสี่หกห้าเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้ากลับตัวด้วยนะครับ เดี๋ยวหลักร้อยสิมาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ผมปรับสูตรขึ้นมาแต่จริงมันมีเลขหาตัวดอกว่าแต่ว่ากันพลาดนะครับ หรือว่าพลาดแล้วก็พลาดไปแล้วก็ให้มันเหลือหาตัวคือเก่าก็ได้ ถ้าหาตัวมันก็ถึงแค่เลขเจ็ดนะครับสามสี่ห้าหกเจ็ด คือหลักร้อยนะ ให้พี่น้องไปพิจารณาแล้วก็ไปส่วนกับอาจารย์ท่านอื่นเบิ่งนะครับ <coughs> ถ้าสามตัวผมจะจับให้เป็นรูปเป็นร่างให้พี่น้องเห็นอยู่ดอกว่า อ่ามันหลายตัวแน่แต่ว่ายังไม่ต้องซื้อนะครับยังไม่ต้องซื้อ นะถ้าบ่มั่นใจก็ยังไม่ต้องซื้อแต่ผมจะจับเป็นรูปเป็นร่างว่ามันจะมาตรงไหมมันจะมาให้ไหมถ้ามันมาจังว่ากันนะครับงวดหน้างวดต่อไปแต่มันก็ต้องจับไว้เบิ่งเนาะ อ่า แต่ที่แน่ๆนี่แหละสามหางนะครับก็โอเคนะครับเลขบน แล้วก็พรุ่งนี้นะครับเตรียมตัวพบกับลาวพัฒนาด้วยนะครับแล้วก็ที่ลงหลักร้อยให้หลักร้อยบนนะแล้วผมจะลงลาวพัฒนาให้นะครับ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ